สำหรับคนที่อยากได้ยินเสียงนี้คืออะไรนะ ก็คือคนที่มาดูคลิปผมตอนเดือนธันวาผมมีอะไรจะฝากทุกคนครับ ฮาซีเฮโซริโอ ฮาเรโฮโรบิสุกิเฮโซริโอพาโดลูพาโดลูมาเลยจัดการมัน ภาพเท่ๆไปหนึ่ง ภาพเท่ๆไปหนึ่งช็อตดีสุดๆภาพเท่ๆภาพเท่หนึ่งช็อตอย่างดีเลยเฮ้ย แจ๋ เลย จำคำนี้ไว้ตู้มาตรฐานที่มีความมั่นคง ที่สุด ในถ้ำนี้ สงครามโลกครั้งที่6แล้วเนี่ย ระหว่างผู้ติดเชื้อกับผู้ที่ โควิด-19ไม่รู้ใช่ไหมพวกเรามาจากไหนต้องรู้ดีเองเนี่ย ฉันมาจากสถาบัน ที่มีการวิจัยและ เป็น ศูนย์ที่ ดีที่สุด หรือที่เรียกว่าอาชีเต็กหรือ SCP อย่างเช่นกับการป้องกันและ โอเค ตอนนี้เรามีองค์กร SCP ที่ทำนี้แล้วนะ SCP Secure Protect และ Secret แล้ว Protect พูดมามเด็ก ครับผมเขียนเองครับ เขียนล้อเลียนไอ้พวกติดเชื้อ เพราะว่าผมเขียน
เกมนี้
ลา ก่อน